สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆ อยู่ที่บ้านกันนุกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะนุกเอาเคล็ดลับสุขภาพดีๆ มาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วนะคะ ที่สามารถหยุดได้ด้วยสมุนไพรไทยนะคะ แบบง่ายๆกันเลยค่ะ ถ้าคุณตื่นมาตอนเช้าแล้วรู้สึกคอแห้งขมคอนะคะ รวมถึงมีกลิ่นปากสมุนไพรตัวนี้ช่วยได้ แล้วเราไปดูกันค่ะว่าโรคที่เกิดจากอันนี้คือโรคอะไรค่ะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ก่อนค่ะ ค่ะ อาการคอแห้งขมคอนะคะ ซึ่งมันจะเกิดจากการกรดไหลย้อนนั่นเองค่ะ ซึ่งจะชอบเกิดนะคะในช่วงเช้าๆนะคะ เนื่องจากมีอาการย้อนอาหารหรือน้ำย่อยรสเปรี้ยวไปที่คอหอย แล้วเราจะรู้สึกว่ามีรสขมของน้ำดี หรือรสเปรี้ยวของกรดในคอ หรือบางคนหายใจมีกลิ่นนะคะ รวมถึงมีอาการคอแห้งร่วมด้วยในตอนเช้านั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสมุนไพรตัวนี้กันนะคะ สมุนไพรตัวนี้แนะนำนะคะ ให้ทานก่อนนอนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
แรกนะคะ เราต้องเตรียมน้ำ1 ลิตรนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ ประมาณ10 ใบทิ้งไปเลยนะคะ ฉีกนะคะ ให้มันมีความหอมนิดนึงนะคะ เพื่อให้ได้น้ำมันหอมระเหยนะคะ จะทำให้เราหลับลึกนะคะ ในตอนกลางคืนนั่นเองค่ะ นี่นะคะ ฉีกเลยนะคะ ยิ่งฉีกเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะ เดี๋ยวเราไปตั้งน้ำกันนะคะ ต้มให้เดือดเลยนะคะ พอเดือดนะคะ เราปิดไว้สักครู่นะคะ แล้วรอให้มันเย็นนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเอาเฉพาะน้ำนะ ดึงใบมะกรูดออกให้หมดนะคะ เอาเฉพาะน้ำ รอให้เย็นก่อนนะ ค่ะ เทนะเพาะน้ำอย่างนี้นะ แล้วเอาไป
ค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะมะกรูดนั้นมีดีหลายอย่างนะคะ ซึ่งนะคะในตำรับยาไทยชอบใช้เป็นอย่างมากนะคะ ซึ่งใบมะกรูดนะคะจะมีรสพร่านะคะ ซึ่งใบมะกรูดนั้นจะมีรสปลาหอมนะคะ ซึ่งคุณสมบัตินั้นเยอะมากๆนะคะ รวมถึงนะคะละลายเข็มเต็ม รวมถึงนะคะละลายเสมหะในคอ แก้น้ำลายเหนียวค่ะ รวมถึงนะคะช่วยในเรื่อง ขับลมนะคะกำจัดของเสียแก้จุกเสียดแน่นท้องและบรรเทาอาการของคอแห้งและเจ็บคอได้นะคะ เป็นสมุนไพรพื้นบ้านที่หาได้ง่ายๆนะคะ ตามตลาดหรือบ้านใครปลูกก็ทำได้ค่ะ ทีนี้นะคะวิธีทานนะคะ ให้เราทำแบบนี้นะคะ ถ้าทานไม่หมดแช่ในตู้เย็นได้แล้วต้องนอนควรทานก่อนนอนอย่างน้อยๆนะคะ 1 ชั่วโมงนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เราตื่นมาฉี่ตอนดึกเพื่อรบกวนการนอนนั่นเองค่ะ วิธีทานนะคะ ให้ทานติดต่อกันประมาณ 7 วันนะคะ แล้วจะเห็นผลนะคะว่าอาการคอแห้งขมคอในตอนเช้า นั้นจะบรรเทาลงได้นั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้นุกและทีมงาน Easy Home ทุกคนหวังว่าคลิปนี้ของนุกนะคะ จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่ดูแลสุขภาพทุกคนค่ะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ